บัดนี้ พ้องเมื่อสุริเยตยายตะเวนบายพอประมาณ กรรมกรทั้งหลายตั้งขยัน ขันจอ ขอแรงงานขอรักขอค่าแรงกาบานเอาผลงาน กันหยาดเหงื่อเอา เมื่อตอนลูกเมียซื้ออาหารใส่ทองพ่อเลี้ยงขีบปะทัง โอ้ยมองเห็นมีกายกังบางหน่วยทินกรเกิดสังหรณ์ในใจสดตั้งหลัง ว่าคือกี ย่านเมียหนีขึ้นบ้าน กับปันกันกะนิ่งหำนางเคยทำ แล้วหนึ่งครั้งจนกลัวแก้วดอกแลนน้ำ ขัน สิทำงานสร้างหาสตางจนหอดคำ หานางทำคือเคยพาลูกหนี หานางทำคือเคยพาลูกหนีคือเขาสิตามเจ้าแม่นบ่ทัน จำได้หันอวยโคงขึ้นสู่กุมสถานโพปันสอนตำใจ เมื่อได้ยินคนเบา เขาว่านางนอนี่แล้ว พาอุดไปไกล เขต สิไปคลอดลูกน้อยอยากเห็น หน้าพ่อแม่นาง ดูดดัง บังสายฟ้าฟาดพางกระดองใจเมื่อได้กินคนไข้ดังข้านี้เอาไว้ ไผสิทนทานใด เมียนี้ไปบ่ได้ดา คลองสามีภรรยา บ่ได้เกินล่วงคำสั่งน้องกะมอ เปลี่ยน มองเห็นเฮือนเป่าวาง โอ้ยหัวใจขาดทลายหากโอย โอว่าเมียสุดที่รักมาสร้างเป็น แอนอแก้ว ว่าเตียวแก้วเดินจำน้ำทอง หลวงกะนิ่งห่วงข้ามดงดอนป่ากวงตะโกนเอื้อนนกเน้นลือ ปัตตาเอ้ย นาง ลา ให้ขึ้นก่อนใช้มาตามยาม นี้เป็น ยามนี้อันสายัน คำแดงลงคอย ให้ นางของคอยอายลูกชายเฮา สิลม เป่า แสงแดดเอา ลูกสิเจ็บป่วยไข้ไผ สิอุ้มนกเปลี่ยนมือ ทั้งปากเอื้อนเสือน้องตีนกะแลนตำต่อ ว่าคำเอ้ย ปัตตานหาง ใน อย่างน้ำนกแก้มเวียง ไม่ เตียง โลบัดดมตองบัดตาเหลียวมองนึกว่าเมียนลมใต้ดินเจนเจน จน ว่าแค้น จนว่าขาหลอก เลินก็ยังอื่นอยู่บ่เศร้า ถ้าบ่กินหอดข้าวกะเต็มอิ่มเอาเองเด้อ น้อง เกรงว่ามีจนภัย สิลากลอบไปนี้ห่าง หนทางไกลกะแม่นไกล คัน แม่นใจบ่แข็งคงตายแล้ว อยู่ทาง เปลี่ยว คิดนำเมียคนเดียวเป็นสิตายกะบ่ยานแม่นหานกากะพาเฟือน หัน สิเลาพาคืนความวิบากบัดยำหิวบ่อาจคัน ละนานาบทุกละทมเต็มที่ ไผ่ผู้มีเมียสอนลองเมียหนีเบิ่งดู วัง หนีบ่ได้กันปล่อยดาดหนีบ่ได้ ปรึกษาพร้อมอยากของัดไม่ให้ตายทิ่มนอกสวงใจ คิดแล้ว คิดขึ้นความทุกข์ยากให้บัดย้ำจากคืนมัน นางลักมีปังปลาพ่อแม่นางเคยเลี้ยง จนชาวเมืองได้ทานพื้นจนชาวเมือง จนว่านางเป็นคน สัวชีวิตวางเมียผัวเคย ได้บ่หยอกล้อหัวหาวดอกใสกัน ยามมีทุกโศกกลั้น ก็ได้ห่วมปรึกษา เวลา สุขสบายใจกะเซินบ้านได้หัว ยุ่ม ยามเมียผัวนอเป็นไข่ เมียคำคิงกะอบอุ่น ปัตตาเอ้ยแม่คุณ มาลักหนีจากอายเกือบตายม้อย อังมันโอ โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ เอ็มนอม วันนี้ทาโลกีก่อนสิ บัดนี้ เกิดกับตายนายกับข้าเป็นสามีภรรยา คู่กันมาแต่ลูกจอ เกิดทอไหนตายทอนั้น อย่าฝัน พอ สิบ่ตายเอ ม ผู้บ่มีเคราะห์ร้ายวายวาดเป็นผีก็คือดีเกินเขาเลื่อนเกินชาวบ้าน บ่ แต่บ่ตานนอเกินเท่าโดนไฟเผาคือเก่า ก็คือ เก่าดี เน้นกับเพียง อยู่เกตเท่าเกินนั้นก็บ่มี มาบัดนี้สิได้ก้าวเรื่องในจุน ปัทโก จิตตาม เมียมาทันระหว่างทางกลางดาว แม่นเขาเว้นหรือกำต้องถึงเขา โอ้ยถึงเขาเว้าบ่ออกบัดฝนตกมืดเตือดลมสะบันปันเวียม เสียพันละยานปัตตานองเจ็บอดทน เจ็บอุลา ได้ ปวนปัน จาก สิเหตุ จังได้กันเสือว่าไกลจากบ้าน นิ้วสิสนกับบ่มี นางเลยบอกให้อายสามีพี่ไปตัดโฟด พอได้มุงซ้ำพังละบังฝน พำย่อย ให้นางคงคอยทาน หัดตอ งมารวมรวม เอามามุงเถิบงำพอได้สน บ้านเกิดฝน มองไปเห็นฝดใหม่ ฝดหนึ่งเกินเกิดอยู่ถึงพ้นดูว่าเป็นใบเขียวสดอมงามเหลือลำ มือขวกำ ดำพาง ทกขายืน ทุกขายืน ฟอง ดินมืนยากปันไหน กะทนเบือนความอยากได้ฟูดใหม่ มามุงให้ดอกลูกเมีย มือขวาเนียดมีโต มือใส่ดีไปจับกะเลยโดนงูกัดตอดมือ เอาตอน นั้น ดันตบปอย บ่มีได้ ไหลลงโคน จอมปวก ฝนกาตก เฮ เฮปันสายฟ้าส่องประกาย มือขวากำแขน มือขวากำแขนซ้าย ว่าสิยังคืนกราบเอิ้นปัตตาให้มา รับระวังไก่กันเยิน เอิ้นเมิดแห้งแข็งเสียงฟาม เมื่อปัญญา ได้ นั่ง เจ้า เมื่อยน้ำขาเมื่อยน้ำเขาทนบ่ไหว ทก่อยใจละหมอย ใจละหอยยันเตตาย ธรรมดางูเผา ไร ธรรมดางูเห่ามันนั่น มีพิษร้าย แก่ แก่บอดทัน ทวงทันการเกิดตอดภัย ผู้นั้นต้องไว้ปานเข็ดจังใด สิทน ได้ ใกล้กับเมียเพียงสองเส้นบอกเห็นกัน พอมืดหมอกระวัง ฝนกะฟองนั้น ลมกะตองกะฟองกัน ทน อดสากัน ใจไว้เอื้นใส่อุ่นทุนหัว มาดูผัวของนาง กันเนเดิมปัดตาม น้อง นางแก่ของสิเจ็บท้องเอิ้นพอไหน กะเอิ้นเป่า บ่มีเสียงปากเว้าทางเจ้าสิปวดคัน ปานจะนี้น้องนั้น คือสิเมื่อยอดทนหนักหรือแม่นเป็นลมสากเท้าตายบ่มีห่วงพี่ของ ทวีตนาตาลายเนื้อสมิน ตายบ่มีผู้เห็นขาดญาติมิตรพี่ พวกห้องนอน น้องน้ำเปียกฝน ลูกตนแดงลูกน้อยกำลังเอว บ่จากยัง ผู้ที่อยู่ในคัน เกิดขึ้นมามิดาตายลูกสิกลายเป็นกำพร้า ทนเอาเด้อเด้อลาปตานังพี่ลำ คน ขันศาสนามีจริงจังคอยคืนอวยควง คืนเกี่ยวเข้าใส่กัน อาสาจันเลือลำเตปัดเอานางมา โบได้คำหอกำคือคนอื่นจากขอบทาง นางเลือนห้ามห้ามบ่ฟังเตละขังโอ้ยนอนอกนายสิ้น ยินเสียงฟ้าเพทองคือฟ้าเลี้ยงให้ตายไม้ เกิดเพื่อตัวสลัวเกิดเพื่อตัว สลัว มืดมัวสลัวนา กาเลยมองและนาสินอยู่แดนพ้นน้องจอมปวกปานไฟลวกจุดเนื้อ ว่าดำคำกันฟกเขียวมนุษย์ทนเวียนวาย เวียนตายแล้วเวียนเกิดเลือดบนพื้น บินบนฟ้าบ่มีมุมกะเลีกตายอธิบายมาเพียงนี้ถ้ารู้จีได้ไต่จุม ฟังเบิ่งเมียกูปวดท้องปัตตานอง สิว่าใด ละน้อง โอ้ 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 น้อม อันนี้เสียงเป่าครับมาอัดตึงสลาเสียงเป่า ใช้โคนฟังยาก